มีเกมให้เล่น
แฮมของแก้มสามกุมาร ไปพี่ลิน
ช่วงเนี้ยมีด้างานเยอะไหม
เยอะ
งานเยอะ
สอนฟุตบอล
ฟุตบอล สอนฟุตบอลอร่อยเด็ด สามกุมาร
สามกุมารอีกแล้วก็มีมาออฟฟิศอีก
ถ่ายรูป TikTok อีกคัลเลอร์เมเกอร์หมอหมิง
ด้วย
ดาดา ติดงาน
แล้วเวลากินข้าวเดี๋ยวนี้กินข้าวด้วยกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อย
มันก็ไม่ได้เยอะมากอะแต่ว่า
แต่ก็บ่อยอยู่
แล้วเดี๋ยวนี้มีด้าพาสามกุมารไปเที่ยวข้างนอกบ้างไหมนอกจากทำงาน
กิน ไม่ค่อย
พาไปเรียนไง
ไม่ได้
ไม่ได้
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวเราก็จะไปเที่ยวแล้ว
พาไปเที่ยวที่โรงเรียน
มีด้าทำงานเยอะเด็กๆคิดว่ามีด้าเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
เหนื่อยแบบเหนื่อยไงคะ
แต่วันนี้
พี่เอิญไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเหรอ ต้องทำอย่างนี้อันนี้เป็นโต๊ะแล้วก็จะให้ อยู่นู่นแหละ
โอ้สมมติว่าอันนี้เป็นโต๊ะ เราแบบ
เรารูปสามกุมารนะ
เออ
เราก็เอามากิ้งไง แล้วเราต้องวางสกอตเทปอ่ะเสร็จปุ๊บมันก็จะกิ้งอยู่ไหน
เป็นโจทย์ข้างๆว่ามามีกระดาษจะได้อะไร
แล้วถ้ามันหล่นไปอ่ะฟาว
โอ้ยคิดรู้แล้ว
ตา
มามีดาดาน่าจะชอบมาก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 
มากมากเลยจะได้หายเหนื่อยจะได้หายเหนื่อย เหนื่อยไหม
เรียกมาทำไมคะ
เล่นมีเกมให้เล่น อันนี้จะเป็นที่กิ้ง สมมติแดดกิ้งมาถึงตรงเนี้ย
อือหือ
เราก็ต้องเอาโน้ตเนี้ยมาอ่านแล้วข้างในจะมีโน้ตว่าทำอะไรอยู่
เอเดนจะเป็นคนอ่านให้ฟัง
ไม่ใช่เอเดนจะเป็นคนอธิบายทำไมต้องเล่นเกมนี้
เออจริงแต่จริงนะทำไมเราต้องเล่นเกมนี้
ไม่เห็นจะต้องเล่นเลยก็ได้นี่น่ะ
เดี๋ยวมีร้านเหนื่อยไง
ฮะ
ต้องเล่นเพราะเดี๋ยวเหนื่อย
ถ้าไม่เล่นนะ
ใช่ต้อง จะได้แก้เหนื่อยไง
อ๋อจะได้หายเหนื่อยหายเครียด แล้วลูกรู้ได้ไงว่ามีด้านเหนื่อยหรือเครียดอ่ะ
ว่ามีดาทำงานเยอะสอนฟุตบอลวัน
อ๋อ
Color Maker ออฟฟิศ บังเกอร์
เลี้ยงลูกด้วยใช่ไหม อันนี้คือทำเกมมาเพราะว่าอยากให้เมาอะไรใครเครียดเหรอ
ใช่
แล้วลูกคิดว่าจะเครียดกว่าเดิมไหม
ไม่
โอเคให้กันเล่น
มีด้าเคยคิดเกมให้ลูกๆมาแล้วลูกเครียดกว่าเดิมมีไหม
มี
โอเค แล้วพี่ลินจะทำอะไรในเกมนี้อ่ะ
พี่ลินจะเป็นคนอ่าน
อ่านออกเหรอ มันเป็น
โอ้
ภาษาไทยนะอ่านได้ใช่ไหม
อ่านได้ไว้นี่โชว์เดียว
โอ้ยอ่ะ วิธีโรมันไปก็คืออย่างนี้ใช่ไหม
น้อง
ฮะ
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
มันจะมีโจทย์ดีกับโจทย์ไม่ดี
พี่ลินอยากให้แดนไปจบอยู่ตรงไหน
ไม่เอาตรงไหนก็ได้ไม่งั้นถ้าคิรินทำไปแต่ละก็จะรู้ว่าไหนอันดีอันไหนอันไม่ดี
ไม่ ในล่าน่ะอยากให้แดนไปลงอันไหน
ไม่แดนคิดเอง
แล้วเอเดนน่ะอยากให้แดนไปลงอันไหน
ไม่รู้
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่รู้
อ๋อ
แดด เอาดีๆนะ เอาเร็ว เอาเร็ว เฮ้ย หยุดหยุดหยุด อันดีมากมาก
แดดว่ามันดีเหรอ ลูกดีใจขนาดนี้
น่าจะโดน
มองว่าโดน
โดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
มีดาจุบปากกันหน้าวิมีดาจุบปากกันหน้าวิ
ประทับใจชอบใจมาก
นับ1 2 3 4 5นะ1 2
นับเลย
1 2 3
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเล
1 2 3 4 5 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฟ้า
หอมแก้มสามกุมารหอมแก้มสามกุมารได้เลย
ยังอยู่นิ่งๆแบบมีหอมแก้มไม่ต้องเอาปากมา
เอามาดีๆเลยเอามาเลย
ลงจมูก
ผมจะหอมจมูกกี่เลนน่ะ
สุดใหม่
ตกพี่ฝน เอา เฮ้ยอยู่ตรงนี้คือทำหมด Once upon a time there were a guy called Guy.
หอมเท้าสามกุมารหอมเท้าสามกุมาร
โดนโดนแล้วล่ะ
เพิ่งกลับจากโรงเรียนหนูว่าอึบหนูบอกเลย การหอมเท้าลูกเป็นสิ่งที่มัมชอบมาก
อ๋อสลับกัน
ถ้ามัมให้อันเนี้ยมัมอ่ะจะไม่รังเกียจเลย
ไม่เอาพี่เดชทำใช่
ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันไงแม่
มาสบายใจเลยนะเรา
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
เอาเท้ามา ยัง ดม
ไปพี่ลิน
อะไร
เยอะ เด็ดเยอะ
มันต้องเข้าใกล้ๆเลยนะ
อยู่ เตะ
อะไร
เลยนะ
อะไรนะ
เตะแดนนะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
Happy birthday
เฮ้ยเฮ้ยมันไกลกัน ให้ สามกุมารจักรจี้
กุมารจักรจี้ 1 นาที
1 นาที
เดี๋ยวมามีจะยืนเฉยๆ
มา
เอาคืนนะบอกเลย
มันต้องอย่างงี้
เกมนี้คือทำให้เราไม่เครียดใช่ไหม
ไม่แต่มันแจ๋วมากนะเกมที่3ยอดกุมารคิดกันขึ้นมาเนี่ยเนาะมิ
ดีเกมสนุกมากเลย จริงๆจะบอกว่าแค่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ว่าวันนี้คุณลูกมีของมาให้มีดาด้วยก็มีความสุขคูณไปอีก
ถูกต้องแล้วแดดกำลังจะบอกเลยนะว่านมสเตอริไลซ์ตาหมีสูตร original เนี่ยนะเหมาะกับทุกๆคนในครอบครัวเลยรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของนมตราหมีเลยนะที่อร่อยเข้มข้นแล้วก็สุขภาพดีด้วยนมโคแท้ 100% เลยนะแคลเซียมสูงดื่มแบบเย็นดื่มแบบอุ่นก็อร่อย อันนี้สูตร original ใช่ไหมนี่มีอีกสูตรหนึ่ง
ยังไม่หมดนะพี่กายเพราะเขายังมีทั้งหมดอีก3สูตรเลยนมสเตอริไลซ์ตราหมีสูตรไขมันต่ำพร่อมมันเนยและก็นมสเตอริไลซ์ตราหมีสูตรไม่มีไขมัน
ถูกต้องนี่นุ้ยในล่าเก่งมาก
อันนี้คือสูตรขาดมันเนยและก็สุดท้ายนมสเตอริไลซ์ตราหมีสูตรโฟเลตสูงอร่อยมีประโยชน์ทุกสูตรเหมือนว่าเนี่ยการที่ครอบครัวเรามอบนมตราหมีให้กันในทุกๆวันนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะลูกเพราะว่าจะได้เป็นการดูแลและแสดงความรักความห่วงใยกันให้กับคนที่เรารักได้แบบง่ายมากๆแถมหาซื้อนะง่ายสุดๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
หอม
หอมมาก
ใช่ไหนลองชิมดูสิโอ้ โอ้โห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  นี
หมดแล้วว่าแป๊บเดียวเองอะ
่ นี่ก็หมด เพราะ every day is caring day
ความห่วงใยให้กันได้ทุกวันไม่ต้องรอ
หมดเลยนมตามี